อ่าเราเจอกันทักทายกันทำไงครับ สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยวเรามา ร้องเพลงทักทายกันก่อน สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลา โปรดชูมือถ้าครูจะเอ่ยชื่อใคร โปรดชูไว้ถ้าครูจะเอ่ยชื่อเรา ระวังตัวให้ดีเก็บมือสิเรา แล้วฟังคุณครูเรียกชื่อต่อไป น้องบอมมาหรือเปล่าถ้ามาส่งเสียงเร็วไวน้องบอมมาไหมครับ
ครับ
มาครับยกมือขึ้นสูงๆครับมาครับ
ครับ
สวัสดีครับ อ่า วันนี้ เราจะมาเรียน อ่า การลากเส้นพื้นฐานนะสิบสามเส้น อ่าวันนี้คุณครูมีสื่อ นะสื่อทำมือมาให้ดู อ่าน้องบอมดูนะ นี่ หน้าที่หนึ่งเห็นไหม มีลูกศรแล้วก็มีฝาน้ำให้เรา ลากเส้นตามปลายลูกศรเห็นไหมครับ
ครับ
เออเห็นครับ นี่นะ เส้นที่หนึ่งนี่ ลากลงเห็นไหม เส้นที่สอง นี่นี่สีน้ำเงินนะเส้นที่สองสีนี้นะ ลากขึ้น
หก
อ่าเส้นที่สามนี่เป็นเส้นเฉียง
เฉียง
ใช่เส้นที่สี่ก็เฉียงลง
เฉียง
อ่าเส้นที่ห้าก็เฉียงลงเหมือนกัน นี่เส้นที่หกเริ่มจากฝั่งนี้เห็นไหม อันนี้จะเป็นรูปเหมือนรูปอะไรสามเหลี่ยมหรือภูเขานี่ เห็นไหมครับ เออ แล้วก็เฉียงขึ้นอ่าอันนี้อันแรกนี่พอเราลากแล้วเห็นไหม เราจะได้เส้นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่เราจะได้เส้นแบบนี้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่จะได้เจ็ดเส้นแบบนี้เลย นี่เห็นไหมชัดไหมอันนี้ชัดขึ้นไหม อันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาฝึกลากเส้นแบบนี้นะ
นะ
นี่อ่าถัดมานี่ ถัดมาก็จะเป็นเส้นโค้งเห็นไหมเส้นโค้ง อ่านี่เหมือนกัน เส้นโค้ง มีทั้งโค้งขึ้นแล้วก็โค้งลงเป็นรูปครึ่งวงกลม เนาะแบบคว่ำแบบหงาย แล้วก็เส้นตรง นะเส้นตรงลากไปทางซ้ายทางขวาได้หมดเลยแล้วก็เป็นรูปวงกลม นะรูปวงกลม นี่เส้นที่ลากมาก็จะได้แบบนี้เห็นไหม นี่เป็นเส้นอย่างนี้เลยเป็นเส้นไข่ปลาแบบนี้เลย นี่โอเคไหม
โอเค
อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้มาแล้วเจ็ดเจ็ดเส้นนี่ได้มาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก รวมกันเป็น สิบสามเส้นพอดีอ่าเดี๋ยวให้น้องบอมลาก ฝึกทำในนี้ก่อนนี่ เออในสื่อของเราก่อน อ่าเราจะลากตามปลายลูกศรนะ อ่าเส้นที่หนึ่งนี่นี่ นี่ลากลงตามลูกศร อ่าเส้นที่สองนี่อ่าลากขึ้นมาตามลูกศร นั่นแหละ เส้นที่สาม นี่ลากขึ้นมา เส้นที่สี่ลากลง เส้นที่ห้า นั่นแหละเส้นที่หก แล้วก็ลงไปนี่แม้เป็นสามเหลี่ยมเลย เป็นภูเขาอ่า อ่าครบเจ็ดเส้นอ่าอีกหนึ่งรอบ อ่าทำเองเลยรอบนี้ นี่เริ่มจากเส้นที่หนึ่งก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าโอเคเอามาดูเส้นที่เราได้ นี่ นะ อันนี้คือเส้นที่เราลากขึ้นมาเห็นไหมเป็นเส้นตรงเหมือนกันเลยเหมือนกันไหมนี่สองเส้นนี้เหมือนกันไหม เหมือนไหม เหมือนครับ
ครับ
เออเพียงแค่ว่าทิศทางมันต่างกันเฉยๆ แต่มันคือเส้นที่เราลากขึ้นแนวตั้งและแนวดิ่งนะ อ่านี่เส้นที่สองนี่มันเฉียง เห็นไหม เราลากจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยเป็นแนวเฉียง อืมแล้วก็ เส้นนี้เราก็แนวเฉียงเหมือนกันลากจากข้างบนลงข้างล่าง อ่าเส้นนี้เหมือนกันลากจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็เส้นนี้นี่ เราลากจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็ หักลงข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง เส้นนี้ นี่แนวเฉียงเหมือนกันเราก็ ลากขึ้นมาข้างบน นี่ ยังไงสวยไหมเส้นที่ลากออกมาแล้วนี่เป็นแบบนี้นี่ เห็นไหม นี่นะเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก และเส้นที่เจ็ด โอเคอ่าเราลงมาต่ออีก หกเส้นที่เหลือ นะ พร้อมไหม อ่าเราเริ่ม เส้นที่หนึ่งเห็นไหมนี่เป็น อ่าครึ่งวงกลมอ่าไหนน้องบอมลองลากสิเลื่อนฝาน้ำดู เลื่อนได้ไหมอ่ะ เลื่อนโค้งมานี่ อ่าเส้นที่สอง หงายขึ้น นั่นแหละ อ่าอันนี้แนวตรงเส้นตรง จากข้างในไปข้างนอกอ่าเส้นนี้ด้วย อันนี้เป็นวงกลมหมุน อ่าอันนี้ก็เป็นวงกลมเหมือนกันแต่หมุนคนละด้าน อ่าเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะ อ่าหนึ่งรอบ นี่เริ่มจากนี่ข้างบนเนี่ยครึ่งวงกลมก่อน เออ นี่เส้นตรงก่อน แล้วก็เป็นวงกลม นี่อีกเส้นหนึ่ง ง่ายไหม ทำได้ไหม น้องบอมทำได้ไหม ได้ครับ
นะคะ
เออ นี่พอลากออกมาแล้วนี่เส้นที่เราได้เห็นไหม อันนี้เป็นเส้นโค้ง อันนี้เป็นโค้งแบบคว่ำอันนี้โค้งแบบหงาย อ่าเห็นไหมแล้วก็นี่เป็นเส้นตรง เส้นตรงไปทางซ้ายกับไปทางขวานะไปคนละด้านเนาะ อันนี้ เป็นวงกลมเห็นไหมวงกลม อันนี้ก็วงกลมเหมือนกัน นี่ อ่ามาดูชัดๆอีกอันนึง นี่เห็นไหม ชัดไหมรูปนี้ น้องบอมลากได้ไหมแบบนี้
อืม
นี่ อ่าฝึกนิ้วเออ ขีด แล้วอันนี้ก็วงกลม อ่าโอเคเอาเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะ ทำแบบฝึกหัดลากเส้นโอเคไหม
อืมอืม
โอเค อันนี้ นี่ดินสอ เริ่มจากนี่เส้นตรงนี่เห็นไหมมีเส้นตรงเส้นโค้ง เส้นตรงแบบเฉียงอันนี้เส้นซิกแซก แล้วก็เส้นโค้งแบบหงายครึ่งวงกลม อันนี้ก็เป็นเส้นตรงแบบเฉียงเหมือนกันแต่คนละด้านคนละฝั่ง พร้อมไหม
สอง
อ่าพร้อมแล้วเริ่มจากเส้นที่หนึ่งเลยนี่ลากตามรอยไข่ปลาเส้นปะ โอเค เอาทุกเส้นเลย เอาให้สุดเอาให้สุด นี่ด้วย เออไม่เป็นไร มาเลยมาเลยมาให้สุดเลย ลากทีเดียวให้สุดเลย นั่นแหละอ่านี่เส้นสุดท้ายนี่ อ่านี่เส้นโค้ง โค้งไปเลยโค้งไปเลย อ่าอันที่สอง ช้าๆลูกช้าๆตามเส้น อ่าไม่เป็นไร อ่าเส้นที่สาม โค้งไปเลย อ่าอันนี้ลากจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นั่นแหละเอาไม้สุดเอาไม้สุด ไม้ถึงข้างบนเลยนั่นแหละ เส้นนี้ด้วย อ่าช้าๆนี่ อ่าต่อไปเป็นเส้นโค้งแบบซิกแซก อ่าจากข้างบนลงข้างล่างแบบนั้นแหละ นี่ข้างบนลงไปข้างล่าง ช้าๆหรือช้าๆช้าๆอ่าอีกหนึ่งเส้น อ่าทีนี้เริ่มจากเส้นโค้งรูปตัวยูครึ่งวงกลม ช้าๆตามเส้นป่าสีดำเลย เอาต่อไป อ่าเส้นสุดท้ายเมื่อกี้เราลากขึ้นแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะลากลงจากข้างบนลงข้างล่าง นั่นแหละ ช้าๆลูกช้าๆนี่นี่เส้นนี้ก่อน อ่าเสร็จแล้วเอาวางดินสอไหนดูซิ นี่ วันนี้เป็นไง เส้นตรงนี่เห็นไหมทำได้ดีมากเลยนี่ เส้นตรงนี่น้องบอมทำได้ดีมากเลย ส่วนเส้นโค้ง เส้นโค้งต้องฝึกเพิ่มอีกเนาะเนี่ยเส้นโค้งเนี่ยยังไม่ค่อยตรง เนาะมันยังไม่ค่อยโค้งตามเส้น เดี๋ยวฝึกเพิ่มนะครับ เออวันนี้น้องบอมเก่งมาก อ่าเดี๋ยวเรามาสรุป สรุป นี่วันนี้ เรา ฝึก ลากเส้น
สี่
พื้นฐาน สิบสาม เส้นเนาะแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ด้วย อ่าซึ่งน้องบอมทำได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะฝึกอย่างนี้ต่อไปอีกเนาะจนกว่าน้องบอมจะทำได้คล่องแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุด
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับอ่าวันนี้ กิจกรรมการเรียนการสอนของเราก็จบแล้วก่อนก่อนจากทำยังไงครับ ทำยังไงครับพนมมือ
ครับ
กล่าวคำว่า ขอบคุณครับ